ร่วมจัดไปโดย 75 ปีไทยประกันชีวิต Sing Corporation
กลับสู่ช่วงที่ 4 ค่ะกับรายการแชมป์จัดไปค่ะมีเรื่องของนักฟุตบอลเห็นบอกว่า อายุน้อยกว่าคริสเตียโนโรนัลโดด้วย
ทำไมต้องมาพูดเหมือนผม
อ้าวจะได้เหมือนพี่
ทำไมมาใส่สำเนียงอะไร
ไม่ได้หรอกทุกวันนี้ต้องใส่เข้าไปบ้างให้ดูมีอะไร
คือจริงๆก็เลิกเถียงกันนะเพราะว่าเวลาผมไปเจอใครก็จะมีแต่คนถามพี่เมสซี่หรือโรนัลโดใครเก่งกว่ากัน
ใครเก่งกว่ากันเจอประจำ
ผมบอก มี มันก่อนนั่งดูฝรั่งพูดเขาบอกว่าแทนที่เรา จะคิดว่า เราโชคดีแค่ไหนที่เกิดมาในยุคที่มี2ซูเปอร์สตาร์ที่เก่งที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา
เคยมีใช่
แล้วเราก็ดูเขาสองคนขับเคี่ยวห้ำหั่นแล้วสองคนนี้ก็ออกมายอมรับว่าเนื่องจากมีอีกคนหนึ่งทำให้เขาต้องพยายามที่จะเค้นฟอร์มขึ้นไป
กันมาตลอด
เมสซี่บอกมีโรนัลโดทำให้เมสซี่ก็ต้อง
อืม พยายาม
พยายามขึ้นไปโรนัลโดบอกว่าเนื่องจากมีเมสซี่มันขึ้นไปเขาบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกับเกื้อ
พยายามใช่
หนุน
เออให้กับทีมด้วยเนาะ
ส่ง เสริม ผลัก ดัน
ดัน
สร้าง
อืม
สรรค์
พอ
กัน
พอละ
และกัน
พอละ
ฉะนั้นคุณผู้ชมหยุดครับ
พี่อยู่
ผมว่าคุณจะฟังแล้วเป็นคนฉลาดมากนะเฮ้ยชอบเมสซี่หรือโรนัลโด
ค่ะ
ไม่อยากจะพูดอะไรมากเพียงแต่ว่า ผมว่าเราโชคดีนะที่มีสองคนที่เก่งๆเนี่ย
จะมีคนตอบแบบนี้ไหม
อยู่ ในยุคเดียวกันเราไม่ควรไปตัดสินหรอกครับ
มีคนตอบน่ะ
เท่ไหมเท่ไหม
ดูหล่อดูหล่อ
หล่อไหม
แต่จะมีคนตอบแบบนี้ไหม
3 2 1วิล เซ่เด้อเก่งเลยนะฮะ
โอ้เดี๋ยวเมื่อกี้พี่ตอบยาวมากเลย ก็โชคดีค่ะที่สองคนนี้เขาเกิดมาในยุคเดียวกันแล้วเก่งทั้งสองคน จบเห็นไหมพี่พูดซะยาวเลย
เห็นไหม ถ้าตอบแบบนี้นะในการชิงมงกุฎนางงามได้เลย
ได้ไปแล้ว
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน
ได้ไปแล้วไม่ต้องอะไร
นี่
ต่อ
คือจริงๆเนี่ยเป็นปีทองของเขาเลยจริงๆเพราะว่า เคยมีคนดูถูกว่าโรนัลโดเนี่ยอยู่ในทีมสโมสรที่เก่งทีมชาติไม่มีทางไปไกลเขาก็พาทีมชาติโปรตุเกสหรือที่เขาอ่านกันว่าโปรตุเกส
ค่ะ โปรตุเกส
คนโปรตุเกสอ่านว่าโปรตุเกส
โปรตุเกส
คนโปรตุเกสชาวโปรตุเกสอยู่ในประเทศโปรตุเกส
โปรตุเกส
นะครับก็ พาทีมคว้าแชมป์ยูโรหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์แห่งทวีปยุโรป
อืม
หลังจากนั้นก็พาทีมเรอัลมาดริดสโมสรของเขาเนี่ยในสเปนคว้าแชมป์
ค่ะ
สโมสรโลกมาปีนี้สุดยอดยิ่งกว่าพาทีมคว้าแชมป์ลีกสเปนลาลิก้า แล้วก็ล่าสุดผมหัวใจสลายมาก
ทำไมคะ
ก็ฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรแห่งยุโรป มาชนะม้าลายผม
ค่ะ อื ม
มาถล่มยูเวนตุสส่งไป 4-1
ชนะเยอะด้วย 4-1 เลย
แต่ยอมอ่ะเขาเก่งจริง
เล่นดีเล่นดีเล่นดีมาก
ในฐานะสาวกยูเว่ก็
ร้องไห้ไป
ไปร้องกีฬามันคือกีฬา
นี่ไม่ร้อง
กีฬามันจะมีดราม่า
ทำไมตอนนี้ต้องตาแดงคะ
ซึ้ง
ซึ้ง <laughs>
คุณผู้ชมครับนี่คือความสำเร็จของโรนัลโดนะครับให้คุณผู้ชมดูภาพกันนะฮะว่าความสุดยอดของเขาโอ้โหในรอบชิงก็ทำให้ทางด้านของทีมเรอัลมาดริดนะครับชนะทางด้านของยูเวนตุส4-1นี่แหละครับโรนัลโดในชุดสีม่วงนะครับเขาคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งเกมของรอบชิงแล้วก็คว้ารางวัลดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์
ค่ะ อืม
ก็ และนี่เห็นไหมคุณวิวตัดทรงรอดอเนี่ยผมตั้งชื่อให้เขาทรงรอดอ
อืม
คือเรื่องที่จะพูดเนี่ยว่า คนที่มีสิทธิ์มาทาบรัศมีโรนัลโดเนี่ยนะครับไม่ใช่คนอื่นไกล
ค่ะ
คือลูกชายเขาเอง
อ๋อหน้าเหมือนเขาเลยนะ
นะครับ ที่มีชื่อว่าคริสเตียโนเหมือนกันคริสเตียโนจูเนียร์
อืม
หรือที่บ้านเรียกเขาว่าคริสเตียนินโย
คริสเตียนนินโย
อาจจะใส่ความเป็นบราซิลไงบราซิลมีโรนัลดินโญ่
ค่ะ
นี่เป็นคริสเตียนินโย
ค่ะ
จริงๆเป็นลูกที่เป็นลูกพิเศษเป็นลูกที่ไม่มีคุณแม่ คุณแม่เปิดตัวไม่ได้ นะครับคือลูกคนนี้เนี่ยคุณผู้ชมอย่าสับสนว่าเฮ้ยนี่ใช่ลูกกับแฟนปัจจุบัน
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ นี่เป็นลูกที่เกิดจากผู้หญิงลึกลับ
อืมไม่มีใครทราบ
ผู้หญิงที่ไม่มีใครรู้
ว่าเป็นใคร
คือเรื่องนี้ทำให้โรนัลโดได้รับคำชมมากคือพี่โดเนี่ยไม่อยากได้คนนี้เป็นภรรยาคือพวกนี้เขาเป็นกิ๊กกัน
อ่า
โรนัลโดก็
พบ
เป็นผู้ชายสุภาพบุรุษ เพราะโดยปกติเนี่ยพวกผู้ชายที่มันไร้ความรับผิดชอบเนี่ยก็จะส่งผู้จัดการส่วนตัวเอาเงินให้ผู้หญิงไปทำแท้ง
อืม
แต่พี่โดบอกว่าเขาต้องการเก็บลูกคนนี้ไว้
ค่ะ
โดยพร้อมจะจ่ายเงินค่าอุ้มท้อง ให้กับผู้หญิงคนนี้โดยมีข้อแม้ว่าผู้หญิงคนนี้ห้ามเปิดตัวเด็ดขาด
ค่ะ
ห้ามเปิดเผยตัวตนเด็ดขาด
อ๋อ ว่าตัวเองเป็นใคร
ว่าตัวเองเป็นใครโรนัลโดจ่ายค่าตั้งครรภ์ครั้งนี้ เป็นเงิน540ล้านบาท
ถ้าตีเป็นเงินไทย
ถ้าตีเป็นเงินไทย
โอ้โห
ซึ่งถือว่าสปอร์ตมากนะอ่ะผมว่าเราไปคุยกันถึงลูกคนนี้เขาดีกว่านะฮะ
ค่ะ
เด็กคนนี้เนี่ยนะครับคือหลังจากจบเกมเป็นธรรมเนียมว่าครับลูกหลานลุงป้าน้าอากงม่าก็ลงมากันหมด
ค่ะ
ปรากฏว่าในช่วงหนึ่งที่คริสเตียนินโญ่เนี่ยลงมาเนี่ยลูกของโรนัลโดเนี่ยนะครับ
ลูกชายเขาค่ะ
เด็กคนนี้ขโมยซีนพ่อเลย
ค่ะ
ก็มีลูกหรือหลานหรือเด็กๆในทีม ของเรอัลมาดริดเนี่ยเตะบอลกันอยู่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูครับนี่ใส่แจ็คเก็ตสีดำนะครับ ดูลีลาของเขาฮะ
โอ้ย
บอลนี่เชื่องเท้ามากดูบอลไหมเชื่องเท้าไหมโอ้โห
ดูสิ อ่าพลิ้วนะคะ
นี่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 บล็อกบล็อกบล็อก ตาดูดาวเท้าติดบอลและเดี๋ยวดูการคลึงของเขาวิวดูครับ นี่7 ขวบ
นี่คือ เขาเล่นเฉยๆอยู่ในสนามเฉยๆ
ดูช็อตนี้ให้ดีดูการหลบ โอ้
พ่อเขาสอนมาแน่เลย
ย เบิ้ลเดี๋ยวเบิ้ลให้ดูการหลบผู้เล่น2คนแบบเนียนๆดูนะครับวุ๊บ
โอ้โห
สุดยอด
เก่งมาก
คือได้พ่อมาเยอะนี่ครับนี่ใส่เสื้อกั๊กสีเขียวนี่นะฮะที่จะต่างกับคุณพ่อก็คือผมว่า ยังไม่เก๊กเท่าพ่อ <laughs>
ค่ะ
ตอนนี้ยังเด็กอยู่
ใช่ใช่
ยังไม่แอคนี่ฮะ
นี่ท่าพ่อเขาปะเนี่ย
เดี๋ยวดูคนยิงนี่คือลูกชายของโรนัลโดนะครับ ซอยเท้ามาแล้วครับนี่ครับซัด
โอ้โห7
นี่
ขวบ
ผู้หญิงใส่แว่นทางซ้ายนี่ อาม่านะ
ค่ะใช่
นี่คือคุณแม่ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโอ้โหหลานยิงนี่ปรบมือ
ดีใจ
นี่ฮะทีมได้ลูกฟรีคิกนะครับและเดี๋ยวดูฮะ
ลูกชายเป็นคนยิง
ลูกชายนี่
ท่าถอย
ไอ้ท่าถอยเนี่ยเหมือน
เขาดูจะมาจากพ่อหรือว่าพ่อ
ครับดูพ่อมาเยอะดู
นี่ มีถอนหายใจด้วย
นี่
ตึง
ดูนี่ สู้นี่
นี่ก็ท่า คล้ายๆพ่อเขานะคะ นี่แค่7 ขวบ
ถูกต้อง
ท่าทางเขาเริ่มเหมือนพ่อเขาแล้วนะคะท่ายิงท่าถอยหลังอะไรแบบนี้ มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่แชมป์ เขาเรียกว่า ถอนหายใจไม่ใช่
สมาธิไม่ใช่ถอยใจถอยใจคือ
เหนื่อยจัง
มันแบบ เฮ้ย
ท่าเขาคล้ายพ่อมาก
ผมว่ามีสิทธิ์อาจจะเก่งกว่าพ่อได้นะ
ค่ะนี่ก็คือช่วงที่4กับแชมป์จัดไปส่วนช่วงที่5ที่พี่แชมป์บอกว่าทำสิ่งที่ชอบกลายมาเป็นอาชีพ
ใช่
ไปสัมภาษณ์กันเลยในช่วงที่5กับแชมป์จัดไปค่ะ
คนติดเกมรวยได้